สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่สามร้อยสี่แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นช่วงโปรอยู่นะคะ คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซื้อสิบแถมสิบนะคะ ยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆมาฝากมากมายเลยนะคะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเต่าวัดน้ำพุจังหวัดอ่างทอง เนื้อทองแดงผิวไฟสภาพสวย สวยมากเลยนะคะ น่าใช้น่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อเต่าวัดน้ำพุจังหวัดอ่างทองนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ กับราคาเบาๆหนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นรวยแล้วให้รวยอีกหลวงปู่หลิววัดสนามแย้ จังหวัดกาญจนบุรี เนื้อทองแดง พิมพ์ใหญ่ สภาพสวย น่าเก็บน่าใช้นะคะ สภาพสวยก็น่าเก็บนะคะ หาไม่ได้แล้วนะคะ กับพระสวยๆเดิมๆ สำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นรวยแล้วให้รวยอีกนะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ นะเก็บน่าใช้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระอู่ทองออกศึกเนื้อดินหลังเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยสิบ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรี สภาพสวย ปลุกเสกพิธีใหญ่ น่าใช้น่าบูชาค่ะ พิธีดี พระสวยก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สำหรับพระอู่ทองออกศึกเนื้อดินสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ นะเก็บน่าสะสมนะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ จังหวัดสมุทรสาคร ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พิมพ์ใหญ่ หลังพระเนื้อทองแดง สภาพสวยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ด้านหลังจะเป็นพระพุทธนะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะคะจังหวัดสมุทรสาครเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าพิมพ์ลีลาเนื้อชินสภาพสวยสภาพสวยนะคะเป็นพิมพ์ลีลานะคะสำหรับเม็ดข้าวเม่านะคะ สำหรับพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าพิมพ์ลีลาสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีหลังยันเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยสวยมากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ ผิวสวยนะคะผิวเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อขอมนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนใบโพเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์กรุงเทพ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เนื้อโลหะลมดำสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าใช้น่าบูชาค่ะ พระน่าใช้น่าเก็บนะคะสำหรับรูปเหมือนใบโพเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์นะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดพิธีเปิดโลกหลังพระผงเปิดโลกปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลวงปู่ดู่วัดสแกสร้างสภาพสวยสวยมากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ สวยจริงนะคะสวยสมบูรณ์นะคะด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนะคะ ค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดนะคะพิธีเปิดโลกหลังพระผงเปิดโลกนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อสังกระจายหลวงพ่อเงินบางคลานออกกุวัดขวางจังหวัดพิจิตรสภาพสวยหายากน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะสภาพสวยนะคะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะค่อนข้างที่จะหายากค่ะ เห็นไหมคะเก่ามากด้วยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อสังกระจายหลวงพ่อเงินบางคลานนะคะหายากองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะนะใช้นะเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานพิมพ์นั่งฐานบัววัดบางคลานจังหวัดพิจิตรเนื้อทองผสมไม่ทราบปีสร้างสภาพสวย ไม่ทราบปีสร้างนะคะแต่สภาพสวยเดิมค่ะ หายากนะคะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะเพิ่งจะได้มาเลยค่ะเห็นไหมคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานพิมพ์นั่งฐานบัวนะคะหายากสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะนะใช้นะเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพิฆเนศเนื้ออัลปาก้ากรมศิลปากรสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยมากนะคะศิลปะสวยมากจริงๆค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สวยจริงนะคะ ไม่ค่อยเจอนะคะ เห็นแล้วก็อดไม่ได้นะคะกับเหรียญสวยๆเดิมๆค่ะสำหรับเหรียญพระพิฆเนศเนื้ออัลปาก้ากรมศิลปากรสร้างนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ นะเก็บนะสะสมนะคะหายากไม่เจอเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อทองแดงเถื่อนลายเขาอ้อจังหวัดพิจิตรหล่อโบราณแบบลอยองค์สภาพสวยสภาพสวยนะคะ สวยมากเลยนะคะเก่าด้วยค่ะเห็นไหมคะ เก่าสวยก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับพระปิดตานะคะเนื้อทองแดงเถื่อนสายเขาอ้อนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะนะเก็บน่าสะสมนะคะของเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อชินเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยสวยสมบูรณ์นะคะสำหรับองค์นี้เป็นเนื้อชินนะคะน่าเสียดายนะคะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยค่ะ เก่ามากค่ะค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อชินเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ สวยมากเลยนะคะเก่าด้วยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงห์หลวงปู่เหลววัดสิงหารามจังหวัดลพบุรีเนื้อทองสำริดต่อโค้ดหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามสภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยเดิมนะคะศิลปะก็สวยนะคะสำหรับสิงห์หลวงปู่เหลวนะคะ สวยจริงนะคะน่าใช้น่าเก็บสะสมนะคะค่ะสำหรับสิงห์หลวงปู่เหลวนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระสังกัจจายหล่อโบราณเนื้อทองผสมแบบลอยองค์หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพสวยสภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าใช้ค่ะ สวยมากเลยนะคะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อพระสังกัจจายหล่อโบราณเนื้อทองผสมแบบลอยองค์หลวงพ่อกวยสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตรัชกาลที่ห้ากระไหล่ทองล้อมเพชรหลังเข็มกัดสภาพสวยสวยมากเลยนะคะสภาพสวยสมบูรณ์นะคะสวยจริงนะคะจะเก็บไว้ใช้เก็บไว้โชว์หรือใส่ออกงานก็ได้นะคะสวยมากค่ะดูมีค่ามีราคานะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตรัชกาลที่ห้ากระไหล่ทองล้อมเพชรนะคะสภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระพิฆเนศกระไหล่ทองเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้พร้อมใช้นะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะสวยมากเลยนะคะองค์พระพิฆเนศก็สวยเลี่ยมกรอบก็สวยนะคะสวยมากนะคะน่าใช้น่าบูชาค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อพระพิฆเนศนะคะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะเลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินพิมพ์ใหญ่ไม่มีกนกวันนะแดงกุวัดพิกุลจังหวัดกำแพงเพชรใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้สวยมากสวยมากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะ องค์พระเก่าตลับอย่างสวยอย่างดีเลยนะคะเห็นไหมคะ สวยจริงนะคะสำหรับองค์นี้ ค่ะสำหรับพระซุ้มกอเนื้อดินพิมพ์ใหญ่ไม่มีกนกวันนะแดงกุวัดพิกุลจังหวัดกำแพงเพชรนะคะใส่ตลับ อย่างดีพร้อมใช้สวยมากองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะสวยมากค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหลวงพ่อปานเนื้อดินอุดผงพิมพ์ขี่เม่นสภาพสวยใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้ สวยมากเลยนะคะองค์พระสวยนะคะตลับอย่างดีก็สวยมากเลยนะคะสวยจริงค่ะ น่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะ จะเก็บไว้ใช้เองหรือให้เป็นของขวัญก็ดีมากเลยนะคะสวยมากค่ะค่ะสำหรับ พระหลวงพ่อปานเนื้อดินอุดผงพิมพ์ขี่เม่นสภาพสวยใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยค่ะนะเก็บน่าใช้นะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระนาคปกเนื้อสามกษัตริย์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้ พร้อมใช้เลยนะคะพระก็สวยกรอบอย่างดีก็สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะเป็นพระนาคปกเนื้อสามกษัตริย์นะคะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะวัตถุมงคลของท่านน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นสวยทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับพระนาคปกเนื้อสามกษัตริย์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะเลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะนะใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระนาคปกเนื้อดินกรุนาดูนจังหวัดมหาสารคามพิมพ์ กลางสภาพสวย พิมพ์กลางนะคะสภาพสวยนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะเป็นพระกุนะคะเดี๋ยวนี้พระกุก็หายากไม่ค่อยเจอนะคะ ค่ะสำหรับพระกุนาดูนนะคะพิมพ์กลางสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญแจกทานหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนื้อทองแดงกระไหลนาคมีสภาพสวยมากน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมนะคะวันนี้ก็จัดมาถึงสองเหรียญนะคะสภาพสวยทั้งคู่ค่ะเห็นไหมคะสวยเดิมค่ะด้านหลังก็สวยนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะรุ่นแจกทานนะคะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สภาพสวยก็จะอยู่ที่สองเหรียญสามร้อยค่ะราคาเบามากเลยนะคะสองเหรียญสามร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมารุ่นรวยมหาทรัพย์หลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยใส่กรอบอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บนะคะ จะเก็บไว้ใช้เองหรือเก็บไปเป็นของขวัญเป็นที่ระลึกก็ดีไปหมดเลยค่ะเพราะพระสวยมากเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะวัดตะโกใส่ ตลับพร้อมใช้องค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่สองร้ ร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรวยเก้าเจ็ดหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนื้อทองแดงรมดำตอกโค้ด เลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้สภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าใช้ค่ะวันนี้ก็จัดมาถึงสองเหรียญนะคะสภาพสวยทั้งคู่ค่ะ สวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมน่าใช้นะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะเหรียญรวยเก้าเจ็ดหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะก็จะอยู่ที่เหรียญละสองร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บน่าใช้นะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นรวยเจริญพรวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อโค้ดหมายเลข สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง เลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้พร้อมใช้นะคะเหรียญสวยกรอบอย่างดีก็สวยนะคะน่าใช้น่าเก็บสะสมนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะสวยจริงสวยมากค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นรวยเจริญพรวัดตะโกนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรวยรวยเฮงเฮงหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนื้อฝาบาทกระไหลทองตอกโค้ดกล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมนะคะวันนี้ก็จัดมาถึงสองเหรียญสององค์นะคะสวยทั้งคู่ค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะ กระไหลทองเต็มค่ะสวยเดิมค่ะ อีกเหรียญก็สวยนะคะสภาพดีสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะกับเหรียญสวยๆเดิมๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะรวยรวยเฮงเฮงก็จะอยู่ที่เหรียญละ สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะจะรับหนึ่งเหรียญสองเหรียญได้หมดนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญไก่รุ่นอายุวัฒนมงคลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลวงปู่สวงวัดถ้ำพรหมสวัสดิ์จังหวัดลพบุรีเนื้อทองแดงซาตินตอกโค้ดหมายเลข สามหนึ่งสามสี่ กล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะสภาพสวยสมบูรณ์นะคะน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะกับเหรียญสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สวงนะคะเหรียญไก่เหรียญนี้พร้อมกล่องเดิมก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จจัมโบ้เนื้อผงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วัดหนองหมูใต้หลวงพ่อรวยวัดตะโกหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อโทนร่วมเสกสภาพสวยกล่องเดิมน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เป็นพระสมเด็จองค์ใหญ่นะคะ แต่สวยมากนะคะสวยสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมนะคะด้านหลังก็จะเป็นรูปสมเด็จโตนะคะแล้วก็นักษัตรนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะสำหรับพระสมเด็จจัมโบ้เนื้อผงนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วัดหนองหมูใต้นะคะหลวงพ่อรวยร่วมเสกนะคะสภาพสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะนะเก็บน่าบูชานะคะกับพระสวยๆเดิมๆค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ